สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง GALABEER กับเบียร์เองนะครับ และในวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Pokemon Unite กันวู้ฮู้ และในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครที่ชื่อว่าเซอร์ไนท์กันทุกคน เย้ ก็เป็นตัวละครที่เราชื่นชอบมากๆเลยในเกมโปเกมอนนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่า Let's go เซอร์ไนท์เซอร์ไนท์ ซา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  โอเคทุกคน ตอนนี้เราเข้า map เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราไปข้างล่างกันดีกว่า ขออนุญาตอัพเป็น skill หนึ่งนะทุกคน และใน skill หนึ่งเนี่ยก็คือจะสามารถปล่อยคลื่นไปข้างหน้าได้ โอเค ตี creep ตี creep เอาเวลเอาเวล มีคนฟาร์มไหมอ่ะ เหมือนตานี้จะเป็น ตัวเขียวฟาร์มเหรอ ใช่ไหม แต่ถ้าไม่มีคนฟาร์ม โอเค น่าจะไม่มีคนฟาร์มเนาะ เดี๋ยวเราไปฟาร์มก่อน นี่ก็จะเป็น buff แดงนะทุกคน ตีตีตีเอ้ย อยากจะบอกว่าตัวนี้ต้นเกมน้องอาจจะแบบอ่อนแอนิดนึง ก็อย่าเราไม่ต้องรีบเนาะ ค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆ นี่ ไอ้เจ้าควาย โอเค เราได้ skill สองมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย skill สองเนี่ยก็คือการ blink ไปข้างหน้านั่นเอง โอเค
Wow.
เร็วมาช่วยเพื่อนกัน เฮ้ย มีคนตีอยู่เพื่อน เฮ้ย จะตายแล้ว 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 อ้าว หายไปแล้ว อุ้ย เสียดายอ่ะ เราเราตีตัวนี้ไปกัน นี่แน่ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอตัวนี้เขาจะมา จะมาเอาอะไร มาเอาอะไร สวย โอ้ย เพื่อนได้หมดเลย เราไม่ได้สักตัวเลย ฟาร์มไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มก่อนเนาะ ซึ่งแน่นอนตัวเนี้ย ถ้ามันยังไม่มี ulti เนี่ย ตัวน้องอาจจะแบบยังไม่ค่อยสามารถทำอะไรได้ เพราะฉะนั้นเราก็แบบต้องฟาร์มเยอะๆนะตัวเนี้ย อันนี้เป็นข้อควรที่แนะนำเลยทุกคน ตอนต้นเกมอาจจะแบบไปช่วยบวกแบบระยะไกลก่อนอะไรอย่างนี้ โอเค ฟาร์ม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  เราเราเอา buff แดงแล้วเราไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า เฮ้ย เพื่อนบวกกันแล้ว เพื่อนบวกกันแล้ว เห็นไหมตัวน้องแบบตีช้ามาก เร็ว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  โอเค ฉันมาแล้วเพื่อน ฟึบ นี่ ตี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  โอเค เอ้ยเอ้ยเขาตีเรา โอ้ย เพื่อนได้หมดเลยอ่ะ เราไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่ค่อยมี damage เลย เสียใจ โอเค ได้ skill สองแบบอัปเกรดแล้ว skill สองแบบอัปเกรดก็เราจะใช้เป็นแบบลูกเห็บตกลงมา มันสามารถใช้ได้สามครั้ง เนี่ย แล้วมันแรงมากเลยทุกคน เหมือนมีคนมาเยี่ยมเยียน นี่นี่นี่วางไปวางไป เป็นไง เป็นไง วาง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  โอเค เย้ เราได้มาหนึ่งคิวแล้ว อุ้ย อ่า อย่าทำเราสิ เอ้ย นี่แน่ คิวที่สองมา ตามมาติดติด ดัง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  บุ้ม โอเค เราได้ skill หนึ่งแบบอัปเกรดแล้ว เราจะใช้เป็นลูกบอลอันนี้นะ ก็คือลูกบอลอันนี้มันสามารถทำให้ศัตรูเนี่ย stun ได้ แล้วเราก็จะสามารถ combo กับ skill สองได้ อ่า อย่านะ อย่านะ เฮ้ย ทำอะไรกันอะ ทำอะไรกัน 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 โอเค เป็นไง คน ก็เทคนิคการเล่นตัวนี้ก็คือ skill หนึ่ง skill สอง อันนี้คือตอน ตอนยังไม่มี ulti นะทุกคน แต่ตอนมี ulti จะทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง ไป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  เฮ้ย เฮ้ย พิกาชูระวัง นี่เป็นไง skill หนึ่ง skill สอง รับรอง ตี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  ฉีด potion โอเค โห เขาไปยันข้างในละ ตั้ง ซุ่ม ได้แค่สิบสามเอง เฮ้ย เฮ้ย มีคนจะแอบลักไก่เหรอ นำไปก่อน แค่ห้าก็เอา <laughs> แค่ห้าก็เอา โอเค เราไปหา อันนี้กันดีกว่า หาเก็บเวล กับเก็บโปเกบอล นี่ตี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  อยากบอกว่า skill สองอ่ะ ถ้าโดนสามครั้งมันแรงมากเลยนะทุกคน ดูนะ เนี่ย เฮ้ย เหมือนมีใครอยู่ข้างหลังเรา จริงด้วย เราได้ ulti แล้ว โอเค ได้ ulti แล้วก็ใช้เลยละกัน ตุ้ม อุ้ย ไม่ได้ combo ให้ดูเลยแฮะ เดี๋ยวรอ ulti มาใหม่ก่อน เดี๋ยวเราจะ combo ให้ดูนะทุกคน อันนี้ก็ combo แบบปกติไปก่อน โอเค เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนั้น เห็นนะ เห็นนะ skill หนึ่ง skill สอง แล้วก็ตี โอเค อันนี้ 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 โอ้ย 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 จะหนีไปไหน stun โอเค stun ขัดขาได้ เฮ้ย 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 จะมีคนมาหลอย จะมาหลอยเหรอ มาหลอยเหรอ มาหลอยเหรอ เขาป้อม เอาก็ โอเค stun ฟิว โดน ก็ skill สอง อืม เพื่อน skill หนึ่ง skill สอง ตายซะ สวย ulti เราค่อนข้างที่จะโหลดนานเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ดัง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  ตูม เรียบร้อย skill หนึ่ง แล้วก็ skill สอง นี่เป็นไงทุกคนบอกว่าตัวเนี้ยบอกแล้วถ้าท้ายเกมน่ะจะโหด ตุ้ม เฮ้ย ulti เราใกล้ได้แล้ว เพื่อนอย่าตายนะ เฮ้ยเขาจะตายแล้วเขาจะตายแล้ว ถึงไหม ไม่ถึง <laughs> เฉียวตูด เฮ้ย มีคนอยู่แถวนี้ มาเอาลาย มาเอาลาย อุ้ย อุ้ย มาเอาลาย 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 โอเค เอ๊ะ มีคนแอบไปลอย โอเค ulti เรามาละ เราจะใช้ให้ดู ulti เฮ้ย เขาบินหนีไปแล้ว <laughs> เออ เราไปข้างบนละกัน เฮ้ย เพื่อน รอฉันด้วย โอเค การใช้ ulti ก็คือวาง ulti ไป แล้วก็ตามด้วย skill สอง แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่ง แบบนี้ มันจะเป็นการ combo ที่ดีมากๆทุกคน มันดีมากๆ โอ๊ยโอ๊ย เห็นไหมเมื่อกี้แบบว่าชุดเดียวก็คือหาย แต่คือเจ้า ตัวกลมๆหมีเมื่อกี้คือเลือดเขาเยอะเนาะ มันเลยแบบว่า ไม่ซะทีเดียว โอเค ไปต่อครับ หนึ่ง พึ่ม โอเค มีคนแอบไปหลอยอีกอะ <laughs> นี่สายหลอยเหรอ สายหลอยเหรอ หืม หืม อันนี้คือป้อมใหญ่ของเขา ทำคะแนน ซึม ว้าว บวกหกสิบแน่ เฮ้ย ทำอะไร ทำอะไรปิกาจู นี่แน่ โอเค นี่ จะตามเหรอ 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 จะตามจริงเหรอ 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 ซึม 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 อ้าว อ้าว หมดเวลาแล้วเหรอ เย้ มาดูผลกันดีกว่า อุ้ย เราได้ เอ็ม วี พี ด้วยเหรอเนี่ย โอเค คะแนนที่เราทำได้นะ เราดังไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก คะแนน ค่า
ได้ สิบสอง ตัว
และ assist ได้ สิบสาม ตัว ว้าว เย้ เป็นไงกันบ้างเอ่ย สนุกกันหรือเปล่า ถ้าชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ และถ้าอยากให้รีวิวตัวไหนเนี่ย บอกกันด้วยนะ โอเค เดี๋ยวจะมาทำอีกนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย